นี่เรามาแข่งจ้องตากันหน่อยไหม ถ้าใครยิ้มหรือว่าหัวเราะก่อนคนนั้นแพ้ตกลงนะ เริ่มในสาม สอง หนึ่ง เริ่มได้ นี่ ยิ้มหน่อยสิ จะไม่ยิ้มหน่อยเหรอ หัวเราะก็ได้นะ ทำไมล่ะ หน้านิ่งเกินไปแล้ว ได้จ้องมองใบหน้าสุดแสนสง่างามของเราเลยนะ ไม่มีความสุขหรือว่าหวั่นไหวบ้างเหรอ นี่ เร็วยิ้มหน่อย หัวเราะก็ได้ นิดนึงก็ได้นะ นิดนึง นะ นะ ไม่เลยเหรอ อืม ถ้างั้น <laughs> ยิ้มแล้ว เมื่อกี้ท่านยิ้มแล้ว หัวเราะด้วย แพ้แล้ว ว้าย อะไรอ่ะ ก็ไม่ได้มีกติกาว่าห้ามทำแบบนี้นี่นะ ไม่ผิดซะหน่อย แต่ว่าในเมื่อแพ้แล้ว ก็ต้องโดนลงโทษแล้วล่ะ อืม ลงโทษอะไรดีนะ เอาเป็นแบบว่ามาทำอะไรด้วยกัน สองต่อสองดีไหมล่ะ?